พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่12พระสูตรที่43มหาเวทัลลสูตร สูตรว่าด้วยเวทัลละคือการโต้ตอบด้วยใช้ความรู้สูตรใหญ่ พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามพระมหาโกฏทิตะไปหาพระสารีบุตรถามปัญหาต่างๆซึ่งพระสารีบุตรก็ได้ตอบชี้แจงดังต่อไปนี้ 1. ความหมายของคำว่าผู้มีปัญญาสามคือผู้ไม่รู้อริยสัจสี่ตามเป็นจริง 2. ความหมายของคำว่า ผู้มีปัญญาคือผู้รู้อริยสัจสี่ตามความเป็นจริง 3. ความหมายของคำว่าวิญญาณคือรู้แจ้งได้แก่รู้แจ้งสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ 4. ปัญญากับวิญญาณปนกันหรือแยกกัน ตอบว่าเป็นธรรมะปนกัน ยากที่จะแยกบัญญัติทำให้ต่างกันได้ 5. ปัญญากับวิญญาณปนกันจะต่างกันอย่างไร ตอบว่าปัญญาควรเจริญคือทำให้เกิดมี ส่วนวิญญาณควรกำหนดรู้หรือปริญเยยะ 6. ที่เรียกว่าเวทนาและเสวยสุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง 7. ที่เรียกว่าสัญญาเพราะจำได้ เช่นจำสีเขียวเหลืองแดงขาวได้ 8. เวทนาสัญญาวิญญาณปนกันหรือแยกกัน ตอบว่าเป็นธรรมะปนกัน ยากที่จะแยกบัญญัติทำให้ต่างกันได้ เพราะเสวยรู้สึกสิ่งใดก็จำสิ่งนั้นได้ จำสิ่งใดได้ก็รู้แจ้งสิ่งนั้น จึงแยกบัญญัติทำให้ต่างกันไม่ได้ 9. มโนวิญญาณอันบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับอินทรีย์ห้าคือไม่ปนกับเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกาย พึงรู้อะไรได้ ตอบว่าพึงรู้อากาสานัญจายตนะได้ว่าอากาศหาที่สุดไม่ได้ พึงรู้วิญญาณัญจายตนะได้ว่าวิญญาณหาที่สุดไม่ได้ พึงรู้อากินจัญญายตนะได้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่มี ถามว่า บุคคลย่อมรู้ธรรมะที่ควรรู้ได้ด้วยอะไร ตอบว่า ด้วยปัญญาจักษุดวงตาคือปัญญา ถามว่า ปัญญามีอะไรเป็นประโยชน์ ตอบว่ามีการรู้ยิ่งการกำหนดรู้ การละเป็นประโยชน์ สำหรับมโนวิญญาณอันบริสุทธิ์ในที่นี้อรรถกถาแก้ว่าได้แก่จิตในรูปาวจรจตุตถฌานฌานที่สี่อันท่องเที่ยวในรูปคือยังมีรูปเป็นอารมณ์ 10. ปัจจัยในการเกิดขึ้นแห่งสัมมาทิฏฐิมีกี่อย่าง ตอบว่ามีสองอย่าง คือการประกาศของผู้อื่นกับการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ถามว่าสัมมาทิฏฐิอันองค์ประกอบเท่าไรอนุเคราะห์จึงมีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเป็นผลเป็นอานิสงส์ ตอบว่า องค์ห้าคือศีลการสดับฟังการสนทนา สมถะหรือความสงบระงับ และวิปัสสนาคือความเห็นแจ้ง 11. ภพมีเท่าไหร่ ตอบว่ามีสามคือกามภพรูปภพอรูปภพ ถามว่าการเกิดในภพอีกต่อไปนั้นมีได้อย่างไร ตอบว่า มีได้เพราะความยินดีในภพนั้นๆของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นนิวรณ์หรือเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นสังโยชน์เครื่องผูกมัด ถามว่าการเกิดในภพอีกต่อไปจะไม่มีได้อย่างไร ตอบว่าไม่มีได้เพราะคลายอวิชชาคือความไม่รู้ เพราะเกิดวิชชาคือความรู้ และดับตัณหาเสียได้ 12. ฌานที่หนึ่งเป็นอย่างไร ตอบว่าภิกษุสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมเข้าฌานที่หนึ่งอันมีวิตกคือความตรึก วิจารคือความตรอง มีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกความสงัด ฌานที่หนึ่งมีองค์ห้าคือวิตกวิจารปีติหรือความอิ่มใจ สุขและเอกคตาคือความเป็นผู้มีอารมณ์เป็นหนึ่ง ฌานที่หนึ่งและองค์ห้าได้ประกอบด้วยองค์ห้า ละองค์ห้าคือละนิวรณ์ห้าประกอบด้วยองค์ห้าคือมีวิตกเป็นต้น 13. อินทรีย์ห้าคือตาหูจมูกลิ้นกาย มีอารมณ์ต่างกัน มีที่เที่ยวไปต่างกัน ไม่เสวยอารมณ์ในที่เที่ยวไปของกันและกัน เช่นตาฟังเสียงไม่ได้ หูเห็นรูปไม่ได้ อะไรเล่าเป็นที่อาศัยและเป็นตัวเสวยอารมณ์ในที่เที่ยวไปของอินทรีย์ห้าเหล่านั้น ตอบว่าใจหรือมโน 14 อินทรีย์ห้าอาศัยอะไรตั้งอยู่ ตอบว่าอาศัยอายุ อายุอาศัยอะไร ตอบว่าอาศัยไออุ่น ไออุ่นอาศัยอะไร ตอบว่าอาศัยอายุ อายุอาศัยไออุ่น ไออุ่นอาศัยอายุ เปรียบเหมือนแสงสว่างอาศัยเปลวไฟจึงปรากฏ เปลวไฟอาศัยแสงสว่างจึงปรากฏ อายุสังขารคือธรรมะที่ปรุงแต่งคืออายุ กับเวทนียธรรมคือธรรมะที่พึงรู้สึกได้ เป็นอันเดียวกันหรืออื่นจากกัน ตอบว่าไม่เป็นอันเดียวกัน ถ้าเป็นอันเดียวกัน การออกจากสมาบัติของภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ หรือสมาบัติอันดับสัญญาและเวทนา ก็ไม่พึงปรากฏ แต่เพราะเป็นสิ่งอื่นจากกันจึงปรากฏได้ สำหรับข้อนี้อรรถกถาแก้ว่าอายุสังขารก็คืออายุนั่นเอง ส่วนเวทนียธรรมได้แก่เวทนา คือความรู้สึกอารมณ์เป็นสุขเป็นทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ 15 ธรรมะกี่อย่างละกาย กายจึงนอนเหมือนท่อนไม้ไร้เจตนา ตอบว่าธรรมะสามอย่าง คืออายุไออุ่น วิญญาณ ถามว่าคนตายกับภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธต่างกันอย่างไร ตอบว่าคนตายสิ่งที่ปรุงกายวาจาจิตดับ อายุสิ้นไออุ่นดับ ในวงเล็บวูปะสันตะเท่ากับสงบระงับ และอินทรีย์แตกคือตาหูเป็นต้นใช้การไม่ได้ ส่วนภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ สิ่งที่ปรุงกายวาจาจิตดับ แต่อายุยังไม่สิ้น ไออุ่นยังไม่ดับ อินทรีย์ยังผ่องใส 16 เจโตวิมุตติคือความหลุดพ้นเพราะสมาธิ คือหลุดพ้นจากกิเลสด้วยอำนาจสมาธิ ปัจจัยแห่งการเข้าเจโตวิมุตติอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขนั้นมีกี่อย่าง ตอบว่ามีสี่อย่าง คือเพราะละสุขทางกาย ทุกกาย เพราะสุขใจ ทุกใจ ดับ ภิกษุจึงเข้าฌานที่สี่อันไม่มีสุขไม่มีทุกข์ มีแต่ความบริสุทธิ์แห่งสติอันเกิดจากอุเบกขา ถามว่าปัจจัยแห่งการเข้าเจโตวิมุตติอันไม่มีนิมิตหรือเครื่องกำหนดหมายมีกี่อย่าง ตอบว่ามีสองอย่าง คือการไม่ใส่ใจนิมิตทั้งปวง และการใส่ใจธาตุอันไม่มีนิมิต ถามว่าปัจจัยแห่งการตั้งอยู่ในเจโตวิมุตติอันไม่มีนิมิตมีกี่อย่าง ตอบว่ามีสามอย่าง คือการไม่ใส่ใจนิมิตทั้งปวง การใส่ใจธาตุอันไม่มีนิมิต และการปรุงแต่งในกาลก่อน สำหรับข้อนี้ปุพเพอภิสังขาโรน่าจะหมายความว่าตั้งใจไว้ก่อนว่าจะอยู่ในสมาธินั้นนานเท่าไหร่ ถามต่อไปว่าปัจจัยแห่งการออกจากเจโตวิมุตติอันไม่มีนิมิตมีกี่อย่าง ตอบว่ามีสองอย่าง คือการใส่ใจนิมิตทั้งปวง และการไม่ใส่ใจธาตุที่ไม่มีนิมิต 17 เจโตวิมุตติอันไม่มีประมาณ เจโตวิมุตติอันมีความไม่มีอะไรเป็นอารมณ์ เจโตวิมุตติอันมีความสูญเป็นอารมณ์ และเจโตวิมุตติอันไม่มีนิมิต มีอัตถะและพยัญชนะต่างกันหรือเหมือนกัน ตอบว่ามีปริยายที่ธรรมะเหล่านี้อาศัยแล้วมีอัตถะและพยัญชนะต่างกัน มีอัตถะอันเดียวกันมีพยัญชนะต่างกัน คือ เจโตวิมุตติอันไม่มีประมาณได้แก่การที่ภิกษุมีจิตประกอบด้วยพรหมวิหารสี่มีเมตตาเป็นต้นอันไม่มีประมาณไม่มีเวร แผ่ไปยังโลกทั้งปวงทุกทิศ เจโตวิมุตติอันมีความไม่มีอะไรเป็นอารมณ์ได้แก่การที่ภิกษุก้าวล่วงอรูปฌานชื่อวิญญาณัญจายตนะ เข้าสู่อรูปฌานชื่ออากินจัญญายตนะ เจโตวิมุตติอันมีความสูญเป็นอารมณ์ ได้แก่การที่ภิกษุไปสู่ป่าก็ตามสู่โคนไม้ก็ตามสู่เรือนว่างเปล่าก็ตาม พิจารณาว่าสิ่งนี้สูญจากตัวตนหรือจากสิ่งที่เนื่องด้วยตัวตน เจโตวิมุตติอันไม่มีนิมิต ได้แก่การที่ภิกษุเข้าเจโตสมาธิอันไม่มีนิมิตหรือเครื่องกำหนดหมาย เพราะไม่ใส่ใจนิมิตทั้งปวง นี้เป็นปริยายที่ธรรมะเหล่านี้อาศัยแล้วมีอัตถะและพยัญชนะต่างกัน ส่วนปริยายที่ธรรมะเหล่านี้อาศัยแล้วมีอัตถะอันเดียวกันมีพยัญชนะต่างกัน คือ ราคะโทสะโมหะชื่อว่าเป็นเครื่องทำให้มีประมาณ ภิกษุผู้เป็นพระขีณาสพ ละราคะโทสะโมหะได้เด็ดขาดแล้ว บรรดาเจโตวิมุตติที่ไม่มีประมาณทั้งหลาย เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบเป็นยอด เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบนั้นแหละศูนย์ คือว่างจากราคะโทสะโมหะ ราคะโทสะโมหะชื่อว่าเป็นกิญจนะคือกิเลสเครื่องกังวล ภิกษุผู้เป็นพระขีณาสพละราคะโทสะโมหะได้เด็ดขาดแล้ว บรรดาเจโตวิมุตติที่ไม่มีกิญจนะทั้งหลาย เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบเป็นยอด เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบนั่นแหละศูนย์คือว่างจากราคะโทสะโมหะ ราคะโทสะโมหะชื่อว่าเป็นเครื่องกระทำให้มีนิมิต ภิกษุผู้เป็นพระขีณาสพละราคะโทสะโมหะได้เด็ดขาดแล้ว บรรดาเจโตวิมุตติที่ไม่มีนิมิตทั้งหลายเจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบเป็นยอด เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบนั่นแหละศูนย์ คือว่างจากราคะโทสะโมหะ นี้คือปริยายที่ธรรมะเหล่านั้นอาศัยแล้วมีอัตถะเป็นอันเดียวกันมีพยัญชนะต่างกัน พระมหาโกฏฐิตะก็ชื่นชมภาษิตของพระสารีบุตรเถระ หมายเหตุ สูตรนี้เป็นหลักวิชาอย่างสำคัญจึงย่อไว้ค่อนข้างพิสดาร ในกรณีที่อธิบายวิญญาณว่ารู้แจ้งสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นั้น นับว่าแปลกกว่าที่อื่นซึ่งอธิบายวิญญาณว่ารู้แจ้งอารมณ์ทางตาหูเป็นต้น แต่ถ้าดูในธาตุวิภังคสูตรในพระไตรปิฎกเล่มที่14ซึ่งจะกล่าวข้างหน้า ก็จะเห็นว่ามีเขาอันเดียวกัน